สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับโกบาตามเคยนะครับวันนี้ก็มาขยับกิ๊บเหมือนเดิมครับพี่น้องรอบที่ห้าแหละครับเมื่อวานนี้รอบที่สี่ก็ด้านนู้นนะครับ
มาดูนางงามครับนี่ครับ
ท่วมหัวแล้วพี่น้องรอบนี้ครับรอบที่ห้าครับ นี่ครับ คราวที่แล้วรอบที่สี่ก็จะเท่าคอพี่น้องตอนนี้ขึ้นมาแล้วครับ
ท่วมหัวแล้วครับ มาดู
มาดูลูกนางครับพี่น้องนี่ครับ สวยมากโตมากพี่น้อง ปลูกพร้อมกันนะครับพี่น้องปลูกวันที่ยี่สิบห้าเดือนสิบครับ จะรีบโตไปไหนมาดูอีกต้นหนึ่งครับ
โอ้โหต้นพวกนี้ก็ยังเพียงเอวอยู่ครับเท่าเอวพี่น้อง
นี่ครับท่วมหัวเหมือนกันครับมันจะรีบโตไปไหนครับนี่ครับ
ปลูกพร้อมกัน อันนี้ก็ ยังเท่าเอวอยู่เลยพี่น้องนี่ครับ
ผมก็ขยับกิ๊บให้น้องครับนี่ ใส่สองกิ๊บครับพวกนี้ก็ยังกิ๊บเดียวอยู่ครับนี่ ก็จะประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ได้ชมกันเรื่อยๆนะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ